หนีน้องมาร้องไห้
ค่ะไม่เคยอกหักอยู่แล้วค่ะคนอย่างต้นหอม
เออ ไม่จริงไอ้หอมคนอย่างมึงสมัยเรียนต้องมี
สมัยเรียนหนูหน้าเหี้ยอยู่ไม่มีใครมาจีบ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปขอขอรูปตอนสมัยมัธยมหน่อย
เออ ไม่ได้ไม่ได้ใครเอารูปเก่า
เดี๋ยว
กูมี
กูมานะ
กูมี
กูจะบอกเมียว่าเลียกะหรี่เหลืองเลียกะหรี่เหลือง ความลับที่ไม่มีใครรู้
อะไรอะไรมันมันมันจะไม่เป็นความลับต่อไป
ใช่
สมมติสมมติเขาเอารูปเรามาจะจะ
บอกเลยว่า
บอกว่า
เลียกะหรี่จนเหลือง
คือนอกจากไอ้หนุ่มกรรชัยก็มีมึงเนี่ยแหละ มึงสองคนเนี่ยนะทำให้ภาพลักษณ์กูดูไม่ดีเลย
เอาตรงๆนะกูก็เคยทำมามานั่งเลยกูไม่เคยเห็นมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ มันเปื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงนะ
แล้วคนก็คิดว่าพูดเล่น
เออพูดเล่นเหรอ
ก็พูดเล่นแหละ
พูดแล้วเปรี้ยวปากพูดแล้วเปรี้ยวปาก